ก็ทั้งดีใจทั้งใจหายค่ะ
ดีใจที่กระแสตอบรับดีขนาดนี้แล้วก็ แบบทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราโชคดีที่เรามีแบบทีมงานมีผู้ใหญ่มีแฟนคลับทุกคนคอย support เราทำให้เรามาไกลถึงขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนอกจากตัวพวกเราเองก็คือมีคนรอบข้างนี่แหละค่ะที่คอยช่วยเหลือเราให้มาถึงตรงนี้ได้ก็ดีใจแต่ก็ใจหายเหมือนกันเป็นวันจันทร์ที่ไม่มีใจซ่อนรักเป็นอาทิตย์แรกที่ผ่านมาอะไรเงี้ยก็ แต่ว่าละครทุกเรื่องซีรีส์ทุกเรื่องก็ต้องจบค่ะไม่เป็นไรเราก็รอติดตามผลงานใหม่ๆกันได้
ใช่ ก็ยังติดตามหลิงออมได้อีเวนต์เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังโผล่หน้าให้กันเห็นตลอดค่ะ
เราเคยคิดไหมว่าแบบใจซ่อนรักคือเรามาทุก EP เราคือขึ้นเทรนตลอด
ค่ะ
ก็นี่ไงเรามีพวกเจ้าความรัก
เจ้าความรักก็ต้องขอบคุณเจ้าความรักที่คอยแบบคอย support เราให้ทำให้คนรู้จักมากขึ้นน่ะค่ะใช่ ดีใจมากๆ
แต่ว่าเรา